สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Accord 2.0 EXi ตัวนี้เป็นปี 1994 นะครับ เกียร์อัตโนมัติใช้น้ำมันเบนซินครับ ซ่อมช่วงล่างมาใหม่ ทำสีมาใหม่ทั้งคัน สีขาวนะครับ ขาว Porsche เปลี่ยนโชคมาใหม่ 4 ต้น แบตเตอรี่ใหม่ ติดฟิล์มใหม่รอบคันครับ เครื่องนุ่มมาก สตาร์ทติดทันที เครื่องเสียง Pioneer ครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บานนะครับ เซ็นทรัลล็อก รถอยู่สามพรานนครปฐมครับ ท่านใดที่สนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถโทรไปสอบถามกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ